เราเดินลากขาฝ่าความมืดตอนตีสามเพราะเพิ่งกลับจากงานเลี้ยง สภาพกึ่งหลับกึ่งตื่น จู่ๆก็ได้ยินเสียงแว่วๆ คล้ายเด็กหัวเราะมาจากสนามเด็กเล่นข้างทาง ปกติเวลานี้มันต้องเงียบกริบสิ ด้วยความอยากรู้เราเลยชะโงกหน้าผ่านรั้วไปมอง แสงจันทร์สลัวสลัวๆส่องพอให้เห็นชิงช้าตัวหนึ่งแกว่งไปมาเอง ไม่มีลม เสียงหัวเราะดังขึ้นอีก คราวนี้เป็นเสียงร้องเพลงเบาๆ คลอมาด้วย ขนเราลุกซู่ไปทั้งตัว สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือก เราพยายามมองหาที่มาของเสียง และแล้วสายตาเราก็ไปสะดุดเข้ากับเงาตะคุ่มๆ ร่างเล็กๆ ยืนนิ่งอยู่ตรงกระดานลื่นกำลังจ้องเขม็งมาทางเรา เท่านั้นแหละ เราก็วิ่งไม่คิดชีวิต ไม่ได้หันกลับไปมองอีกเลย สาบานว่าจะไม่เดินผ่านสนามเด็กเล่นตอนตีสามอีกแล้ว ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง